เลย
ชิงชนะเลิศแล้ว
จอด
เต็มบล็อก
เต็มบล็อกเต็ม
0-0 น้ำเดินได้
มาเลย เฮ้ย
1 เท่าเหลืองพบน้ำเงิน สีเขียวยืนรอชิงชนะเลิศแล้ว
เฮ้ย
2
นุนระวังนุน ไงแล้วไงแล้ว
เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงระหว่างทีมสี นำอยู่นะคะ 11 คะแนน
เรื่องล็อกเดือนนั่นเอง
1-3
12-10 นะคะกำลังจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟมาแล้วค่ะ โอ้โห นี่ค่ะนะคะเสีย
ลูกออก
นะคะเป็นสีน้ำเป็นแล้ว สีน้ำเงิน เสิร์ฟมา
2
สีน้ำเงินตั้ง
หัวหนักหัวหนัก
ข้ามไปแล้ว
ไม่พลาด 4-3
เต็มบล็อกเต็มบล็อก
ออกไปแล้ว
4 เท่า
2 สีน้ำเงินเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
เลิกระวังหนาไส้เลิกหนาไส้ระวัง
ส่งมาแล้วค่ะ
ไม่พลาด
สีน้ำเงินตั้ง
ง่ายง่าย เฮ้ยลูกนี้ครับลูกนี้
ลูกลง
นะคะ5-13สีเหลืองส่ง ผ่านมาแล้วสีน้ำเงินตั้งขึ้นมา
ซื้อบล็อกซื้อบล็อก นุนห้างหยอดนุนห้างหยอดระวังหยอดระวังหยอด
สีเหลืองระวัง โอ้โห ออกไปเลยผ่านมาแล้วสีน้ำเงิน
ที่ไปที่
สีน้ำเงิน
7
สีน้ำเงินส่งข้ามไปสีเหลืองจับขึ้นมา
5
ไปพวกเฮ้ย
ไม่ผ่านสีน้ำเงินได้แต้มนะคะ
ระวังหยอดระวังหยอด
6ระบบเสียงเขียวซาว
สีน้ำเงินจับขึ้นมาว่าไง
7 เท่า
ได้ค่ะโอ้โห
เฮ้ย ดีครับผมดี
ลูกลงนะครับ
เสียไปแล้ว สีน้ำเงินส่งไปสีเหลือง น้ำเงินได้แต้ม
ลูกออก
มาแล้วนะคะ น้ำเงิน เหลือง
8
ไม่รู้ใจกันนะคะตอนนี้เป็นสีน้ำเงินได้แต้มนะคะ
บอกเลย เฮ้ยได้แล้วได้
9-16น้ำเงินส่งต่อค่ะ
โอ้ไงไป
ข้ามไปแล้ว
ซื้อบล็อกซื้อบล็อก เอ้
โอ้ข้ามเลยครับน้ำเงินได้
ย
ใจกันใหญ่เลยนะคะข้ามมาแล้ว ขึ้นมา
หนุนลองยอดหนุนลองยอด เอ้ย
บล็อก
ยากกว่าเจอบล็อกใส่ยังอยู่
โอ้อัปปาเลยนะคะ
11
ยังไง
8
สวยสวยเอ้ย
สีน้ำเงิน20 ต่อ20เหลืองส่งต่อ วางขึ้นมา วางมา น้ำเงิน 21เยี่ยมตัวเหลืองนะคะ
12 จากคุณเขียวชาวที่จัดระบบใหม่ไปที่ขอบสนามครับ เข้า
ไอ้วินตีอย่างเลยเดี๋ยวสองสามเนี่ย
คู่ต่อไปน้ำเงินทรงค่ะ
ลูกวอลเลย์โอเคนะครับ
2
ไงเนี่ยไง
ลูกวอลเลย์โอเค
สีเหลืองว่าไง
ไม่ใช่นะครับ
เหลืองสีแดง
2 14
เดี๋ยว
ง่ายง่ายหวานเต็มกล่องนะคะ การแข่งขัน
ล็อกสามลูกล็อกสามลูก
สี
14 13
น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาด้วยค่ะ
ยกไปขนุน เอายกขนุน
คุณวิรั 16 13 ผลวอลเลย์บอลเซตแรกเป็นอย่างไรเหรอ เพื่อนเอ่ยเผยวาจาหน่อยครับ พลาดนะครับ เซตแรกหน่อยครับ14 16
ยังไงก็ได้
16
บอกเลยบอก
ความสุขเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นแล้ว
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
18 16
ไปเอามาไปเอามาผมมันน้ำได้เนี่ย
18 17 บอลเหลืองเข้า ดวงจันทร์
จากลูกจากลูก
18 19 ที่อบต.ผู้แทนของท่านกำลังนำนักกีฬาไปที่สนามเชียร์บอลแล้ว
แต้มเดียวแต้มเดียวตีเสมอ
ลง
ใจเย็นใจเย็น
set point 18 20
เอาสิ
เอาเลยเอาเลย เต็มบล็อกเต็ม
น้องลงได้ คุณกิติกรยัง มาพูดนะ20-19คุณกิติกรพูดใส่ไม้หน่อยว่าเป็นยังไงจากที่ท่านทุ่มเทร่วมกับทีมป้องกัน ร่วมกับทีมกองช่าง ทำสถานที่ให้ท่านรู้เป็นยังไง
ตามได้เฮ้ย เล่นได้ เล่นสามได้เลยเมื่อกี้นี่
1-0 2-1
เหลืองส่งบอลมาแล้วเหลือง
7
ข้ามไปแล้ว ว่าไง
ลงเข้า
ส่งไป ไม่ข้ามติดเสื้อดำบล็อกดี
ลงนะครับลูกลง น้ำเงินได้
ไม่ข้ามนะคะ
ความลงเขาจะ
สีแดงแดง
ห้า
ดำส่งต่อส่งข้ามไปแล้ว
ห้าฝากเลยเนาะ
4-2
ด้าน สาม
สีเหลืองสีแดง ว่าไง5-2
ถนนยนสูงโพ
ต่อ2แดงดำส่งต่อ เปลี่ยนมาด้านสีเหลือง4-6สีเหลืองเป็นฝ่ายส่งต่อสีแดงสี ได้ได้แต้ม
เก้า
5-6สีเหลืองเป็นฝ่ายส่งส่งข้ามมาแล้ว ออกไป
ห้า
นะคะสีแดงได้แต้ม8-5สีแดงส่งต่อ
เต็มบล็อก
สีแดงดำได้แต้ม
เจ็ด
แต้มนะคะ
ใจเย็นๆ
ส่งไป ข้ามไปยังสวยงาม
10
ไม่ยอมแพ้แล้วข้ามมาแล้วข้ามไป
โอ้ย
ตั้งขึ้นมาว่าไงสีแดง
ห่างกันลูกหนึ่ง ล็อกไว้ล็อกไว้แต้มเจ้าของอ่ะ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินสนามวอลเลย์
สีเหลืองเป็นฝ่ายได้แต้ม
ลาวิตาศรีอัครหัสตีธงขึ้นอย่างสวยงาม
กำลังจะส่งแล้ว
10
ไว้ล็อกไว้
เท่า
ก่อนนี้เจ้าของอ่ะ
ส่งไป สวยงามสีแดงได้แต้ม
11
ตั้งขึ้นมา
10
ว่าไงสีแดง มาแล้ว
ของเรา12 10
ขันตะกอนได้แล้วอยู่
สีแดง
ใครอยากซื้อติดต่อรถที่กำลังผ่านสนามเข้าไป
ตอนนี้สีแดงกำลัง สีเหลืองเป็นฝ่ายได้แต้ม
ระวังมือระวังไว้
13
ก็จี้มึงเลยตอนนี้
เป็นฝ่ายส่ง
มึงกินง่ายกูตอนนี้
มายังสีแดงสีเหลืองส่งมา
ตามเลยเฮ้ย
3
ไปอย่างเดียว สีแดงไป ที่แล้ว
13 เท่า
สีเหลือง ได้แต้ม10-18แต่ฉันช้าๆแล้ว ส่งต่อ
น้องพรชัย
ไปเลยไป
ต่อ18
เลือดเลือดเลือดถามว่าแล้ว
แต้ม
14เท่า
19-6สีแดงดำจะเป็นฝ่ายส่งบอล
พอทานครับ เกิดคาถา
เอ็มบอล
โอ้โห
14 5
ไม่ตกบอลยังเล่นต่อ โอ้ สีแดงได้แต้ม
รับพายุเนาะรับพายุ
ไม่เป็นไรนะคะสีเหลืองได้แต้ม
14
น้อง
โอ้ ทำลายเกมที่แล้วนะคะสีเหลืองเป็นฝ่ายได้แต้ม13-20ค่ะ ออกไปอย่างน่าเสียดายนะคะ14-21
โอ้ย
18
22-14แล้วจะเป็นฝ่ายได้เปรียบส่งบอลต่อ
เฮ้ย ติดแขนครับติดแขน
แขนแขน
ติดแขนครับติดแขน
ข้ามมาทางดังคุณดังบอลข้ามไป
18 6 19
23แล้วนะคะโด่งบอลไปสีเหลืองต้องหาเหลือง
ต่อทีมเติมครับเซตแพ้เล่นแบบแพ้นะครับ
สีแดงเช่นกัน
20-16
ส่งบอลเข้ามาแล้วสีแดงไป สีแดงยกสองไป
ซื้อบล็อกซื้อบล็อก
สีเหลืองว่าไงมีมือตบหรือเปล่า
อ้าว
แมตช์พอยต์ของสีแดง
20-18
24-16
จบเกมแล้ว
สีแดงเป็นฝ่ายส่ง
เอ๊ะ
ต่อ16
19 20
ต่อไปเป็นเซตที่สอง
ซื้อเดียวซื้อเดียว ลองหยอดลองหยอด ลองหยอดลองหยอด